มิถุนครับคุณผู้ชมครับ นะไปที่มิถุนนะ เอาละครับ มิถุนมาแล้วจ้าใบที่หนึ่ง ขอให้ได้ไพ่เด็ดๆเลยผมมาชอบให้ทุกคนนี่คือภาพชีวิตของคุณนะ ฟังเป็นแนวทางไม่ต้องเชื่อหรอกเป็นแนวทางพอ ใบที่หนึ่งครับชาวราศีมิถุนครับ ขอหัวใจขอแชร์แชร์กลุ่มให้หน่อยใครมีเพจ ใครมีเพื่อนแชร์ให้หน่อยนะครับ มิถุน โอ้ยทำไมได้ไพ่ Tower ใจเย็น ไพ่ Tower นี่ ระวังสุขภาพตัวเองหรือได้ข่าวที่ สะเทือนใจไม่สบายใจ นะครับ มิถุนถือว่าดวงตกสะเดาะเคราะห์หน่อยแล้วแต่ไพ่อนาคตดี อันนี้เขาเรียกว่า เวลาที่เรามีปัญหาเรื่องอะไรก็แล้วแต่เราจะได้เงินมาชดเชย นะ เจ้าชะตา 3-4 วันที่ผ่านมากับอีก2วันข้างหน้า 13 14 ระวังสุขภาพตัวเอง สุขภาพคนในบ้าน แล้วก็อุบัติเหตุ ระวังนิดหนึ่งแต่ไพ่เงินมันขึ้นมา เวลาไพ่เงินขึ้นมานี่ถ้าคุณมีการสูญเสีย มีเรื่องต้องเสียตังค์มีเรื่องเสียใจสุดท้ายแล้วคุณจะได้เงินเอาไหมเนี่ยดูสิ ไพ่เงินก้อนรออยู่ชาวราศีมิถุนไม่ได้ขี้เหร่นะ เนี่ยไพ่เงินก้อนเลยเนี่ยมีคนกำลังขี่ม้าเนี่ย ยื่นเงินมาให้เรา มันไพ่ใบนี้เป็นไพ่อนาคตอันใกล้ คือเหตุการณ์ที่เราไม่สบายใจนะครับแต่หนหลังจะส่งผลให้เราได้รับทรัพย์ในอนาคตการ นะขอให้ได้ภายในสัปดาห์นี้หรือเดือนมกราคมมีคนเอามาให้แล้วเราก็ได้เงิน นะครับคนในครอบครัวด้วยนะครับคนในครอบครัวก็ร่วมแสดงความยินดีด้วยดังนั้นสัปดาห์นี้มีหลายคนหลายคนไม่ใช่ทุกคนมีเกณฑ์เดินทางหรือมีคนมาหาสอง มีญาติหรือมีการรวมญาติรวมเพื่อน นะครับรวมบริษัทใดๆก็แล้วแต่ใครที่ตกงานใครที่จะเปลี่ยนงานจะได้งาน นะใครที่จะทำบุญหรือมีคนมารวมกันไม่ว่าจะเป็นงานมงคลงานไม่มงคลแต่สุดท้ายเราได้ผลดีวันที่ไม่ค่อยดีคือจริงๆแล้วไม่ดีมา 2-3 วันแล้วนะ ระวังการผิดพลาดเรื่องการลงทุนด้วยบางคนไม่สบายยังต้องทำงานเลยนะ วันที่ไม่ค่อยดีก็คือ วันที่13นะวันนี้ด้วยจริงๆวันนี้แหละ12 13 14วันที่15 16 17 18 19ดี นะครับ ระวังความเครียดกระทันหันด้วยนะครับถ้ามีแฟนแยกกันอยู่ เขาอาจจะวนเวียนอยู่ในชีวิตเรา ถ้าไม่มีแฟน ต่างฝ่ายต่างดูแลสุขภาพกันให้ดี เอ้ยขออภัยถ้ามีแฟนดูแลสุขภาพกันให้ดีด้วยถ้าเขายังวนเวียนในชีวิตเราถ้าคุณเลิกกับแฟน นะครับ ก็ เคลียร์กันให้จบ เพราะว่าเปิดโอกาสให้คนใหม่ๆเข้ามาในชีวิต หลายคนเป็นแม่บ้านอยู่กับบ้าน เซ็งๆเบื่อๆ กำลังมองหาอะไรทำก็ขอให้ทำตั้งใจทำนานๆนะ อดทนจะได้เงินก้อน ถ้าคุณกำลังลุ้นเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สินมรดก นะครับหรือสิ่งที่คุณต้องต่อสู้เพื่อการเงิน แม้กระทั่งเงินกู้เงินยืมหรือเงินที่เราควรจะได้สุดท้ายแล้วคุณจะได้ รอดูว่าสิ่งที่ผมพูดไว้ส่งผลไหมคนค้าคนขาย ตั้งแต่วันที่15 16 17 18 19ค้าขายดี นะพยายามโปรโมทหรือเพิ่ม โปรโมชั่นให้กับลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่ด้วยโดยมีเงื่อนไขที่แตกต่างกัน ถ้าคุณกำลังรองานต่างประเทศ หรือต่างจังหวัดไกลๆสำหรับชาวราศีมิถุน จะได้งาน และจะมีการวางแผนงานถ้าคุณทำออนไลน์หรือเดินทางต่างประเทศอันนี้เด่นมากๆจะมีคนพร้อมจ่ายเพื่อให้คุณไปทำงานอันนี้เด่นไว้ นะสีเสริมดวงชะตาเป็นสีน้ำเงิน นะครับสีแดง แดงเข้มๆนะอันนี้เขาเรียกแดงอะไรอ่ะมันไม่ใช่แดงแบบเนี่ยแดงแบบเนี้ยเนาะมันไม่ใช่แดงแบบ แดงแจ๊ดไม่ใช่นะ เรียบร้อย สื่อนำโชคเลขเก่าเลขเดิมเลขท้ายเบอร์มือถือ เลขหน้าไพ่2 6 8 1ระวังสุขภาพตนเองหรือสุขภาพคนใกล้ชิด